อ่าสวัสดี วันนี้มี ของมารีวิวนะ ก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆนะซื้อเองนะครับซื้อเอง ซื้อเองตาม ร้านขาย วัสดุนะ อุปกรณ์ไฟทั่วไป อันนี้ก็เป็นโคมไฟนะครับ ของฟิลิปนะอันนี้เรียกว่า panel นะ Light panel ก็จะเป็นโคมไฟแบบ LED แบบแบนๆแบบฝังฝ้านะครับ วันนี้ซื้อมานะครับ เป็นล็อตที่สอง เพราะว่าล็อตแรกอีกยี่ห้อหนึ่งมันใช้งานไม่ไม่ได้นะครับ ใช้งานไม่ได้ไม่ใช่ว่ามันส่องแสงสว่างไม่ได้นะ แต่มันติดตั้งขาขาสปริงตัวนี้ขาดีดตัวนี้เสร็จแล้วมันก็ ตอนติดตั้งใช่ไหมด้วยความที่ว่าเฟรมมันบางน็อตที่ยึดมันสั้นมากนะ พอเราง้างสปริงเราจะติดเข้าไปในฝ้านะครับ ให้มันล็อก น็อตมันถอนออกมาเลยนะฮะทำให้รูตรงนั้นมันรูดไปเลยนะครับ ไม่แข็งแรงนะครับ เดี๋ยวพาไปดูของจริงกัน ชั้นสองข้างบน น่ามาดูชิ้นที่เรา มีปัญหานะครับ เราติดตั้งไม่ได้ เพราะว่าขาดีดสปริงตัวเนี้ยนะครับ เวลาเราติดตั้งเขาจะติดตั้งอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะใช้น็อตยึดเข้าไปนะครับ แล้วเวลาเราจะใช้งาน เราก็ต้องดีดสปริงตัวนี้ขึ้นไปนะครับ แล้วก็สอดเข้าไปใต้ฝ้าแล้วค่อย แล้วค่อยปล่อย แล้วตัวเวลามันล็อกปุ๊บมันก็จะกางปีกอย่างนี้ มันก็จะลังฝ้าไว้ ไม่ให้ ไม่ให้มันหล่นลงมานะครับ สปริงก็ไม่ได้แข็งอะไรมากนะฮะของฟิลิปเนี่ยสปริงแข็ง ตัวปีกเนี่ยตัวเบิ่มเลยนะครับ ใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับ ซึ่งทีแรกซื้อมาก็กังวลว่ามันจะซ้ำรอยไหมนะครับ อุปกรณ์ของยี่ห้อตัวนี้นะครับ ให้มาก็ก็ดูดีนะ มันมีมาตรฐาน แต่ว่าน็อตตัวเนี้ยสั้นไปหน่อยนะครับ น็อตที่จะมายึด ตัว สปริง เนี่ยมันกินแค่ไม่กี่เกลียวนะครับ อันที่สองคือเฟรมอ่ะ มันบางเกินไปนะทำให้ น็อตเนี่ยมันเข้าได้แค่นี้เดียวนะครับ เข้าได้แค่นี้เดียว ผมซื้อมาทั้งหมดสาม สามตัวนะครับสามตัวนี่คือกล่องนะครับ <coughs> นะ อ่านี่คือกล่องของเขา ไม่ต้องพูดแล้วกันว่ายี่ห้ออะไรนะขึ้นต้นขึ้นต้นด้วยตัว E อ่าเอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่าอ่ะ แต่ติดตั้งไม่ได้ ผมใช้ทั้งหมดสองจุดนะฮะจุดนี้ กับจุดหน้านะครับเพื่อเปิดสลับกันระหว่างแสง warm white นะครับ เผื่อบางทีเราอยากจะได้แสงสว่างสีขาวนะ ซึ่งมันก็สว่างกว่าแต่ว่ามันจะไม่ค่อยเข้ากับธีมห้องที่เราวางเอาไว้นะครับ ที่เหลือเราก็จะใช้เป็นโคม โคมไฟผนังนะครับ เวลาเปิดแล้วมันก็จะเป็นแสงเหลืองนวลนะฮะ เนี่ยเหลืองนวล นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟเพดานนะฮะก็จะเป็นแสงสีขาว ก็พิจารณาเลือกซื้อนะครับ เลือกซื้อ เอาที่น็อตยึดยาวๆเฟรมแข็งแรงนะครับ ไม่งั้น ก็จะมีปัญหาตอนติดตั้งนะครับ ตอนแรกก็ใจเสียอยู่ว่าเราเจาะฝ้าไปแล้วนะครับถ้าเจาะฝ้าไปแล้วแล้วมันใช้ไม่ได้เนี่ยเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วก็ต้อง ให้ช่างเขามาปิดฝ้านะทาสีใหม่ ก็จะวุ่นวายเปลืองค่าใช้จ่ายนะครับ แต่อันเนี้ย โชคดีว่า เราซื้อมาเปลี่ยนใหม่แล้วมันใช้งานได้นะครับ ก็ เอามาบอกเล่านะครับ ไม่ได้ดิสเครดิต นะครับแต่มันไม่ work จริงๆนะครับผมเคยทำคลิปแล้วเรื่องโคมไฟ LED ข้างล่างนะเคลมไว้ว่า สามหมื่น ชั่วโมงหรือยังไงนะ หรือกี่หมื่นชั่วโมงเนี่ยแหละนะสุดท้ายก็ ไม่ถึงนะครับไม่ถึงแล้วก็ถามแอดมินแอดมินก็ตอบแบบ ตอบแบบงงๆอ่ะนะเขาบอกนับตั้งแต่วันผลิตแล้วมั้งใช่เหรอนับตั้งแต่วันผลิต บอกนี่โคมไฟ LED หรือว่าหรือว่าอะไรเนี่ยฮะหรือว่า หรือว่าอาหารสดนะนับตั้งแต่วันผลิตนะ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้เราเลือกซื้อโคมเราก็เลือกซื้อที่มันได้มาตรฐานนะจริงๆของเขาก็ได้มอกนะคือเรื่องแสงสว่างผมว่าเขาคงคงไม่แย่นะเพราะว่าเปิดแล้วมันก็สว่างแหละนะสี่สิบวัตต์ นะครับ แต่เรื่องความแข็งแรงของเฟรมแล้วก็ความยาวของน็อตนะครับผมว่าไม่ผ่านนะครับ เอามาบอกเล่านะครับสำหรับสายพ่อบ้านนะ พ่อบ้าน งานบ้านที่รัก <laughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับในห้องก็เกือบเสร็จละเดี๋ยวนี้เราติดแอร์นะ รอช่างแอร์ก่อนแล้วจะได้ขยับ ชุดโซฟาเข้าที่นะแล้ววันนี้ ช่างผนังก็จะมาลอกผนังนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ